สวัสดีครับ ดร.ตวงอัฐ ชัยกิจโกสีย์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจสุขประชา บริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนครับ วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัยนะครับ แล้วก็หลายๆคำถามที่ทุกๆคนอยากรู้ มีเกณฑ์การคัดเลือกคนก็คือเป็นลูกบ้านที่มาเช่าบ้านในโครงการเรา อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนฉลองกรุงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเช่าบ้านเรา ถ้าใครไม่สะดวกหรือไม่ถนัดที่จะค้าขายในตลาด สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุง เราสามารถมีอาชีพอื่นๆได้ เช่น ช่างไฟฟ้า ช่างประปา นวด บริการอื่นๆ โอ้คำถามนี้ดีเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกบ้านเราก็ยังมาค้าขายได้ อาชีพหลักที่ยังทำไว้ไม่จำเป็นต้องลาออกครับแผงขายของมีค่าเช่าครับ เราคิดเป็นรายวันครับ ราคาสำหรับคนในเองในโครงการที่เช่าบ้านเรานะครับ ที่เริ่มต้นตั้งแต่ราคา 75 บาทต่อวันจนถึง 150 บาทต่อวันครับ ส่วนของคนนอกก็เริ่มต้นตั้งแต่ 150 บาทต่อวันจนถึง 220 บาทต่อวันครับปีแรกเนี่ยเราเริ่มทำสัญญาคือสัญญาระยะสั้น 3 เดือน แล้วก็มีสัญญาระยะกลาง 6 เดือน รวมถึงสัญญา 1 ปี แต่ถ้าตลาดขึ้นปีที่ 2 แล้ว traffic คนเข้ามาเยอะอย่างสม่ำเสมอแล้ว เราจะทำสัญญาปีต่อปีนะครับ การโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นมาค้าขายแทนทำไม่ได้ครับ เรามีกฎกติกาชัดเจนในสัญญาเช่าแผงว่าไม่มีการเช่าช่วง เพราะถ้ามีการเช่าช่วงต่อจะถือว่าผิดกติกา เราสามารถยกเลิกสิทธิ์การเช่าแผงได้ครับกลุ่มคนในยังไงก็ตามก็ต้องผ่านหลักสูตรอบรมของศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจสุขประชาไม่น้อยกว่า 4 หลักสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เช่าแผงที่ต้องค้าขายอาหาร เพื่อจะไปยื่นกับกรมอนามัยด้วย เพื่อให้เกิดความสบายใจระหว่างผู้ให้บริการค้าขายอาหาร และผู้ได้รับบริการ ถ้าสินค้าที่จะมาเสริมไม่ขัดแย้งกับ ร้านอื่นที่เราวางไว้ ไม่อยากให้เกิดสงครามราคาแข่งกันเองนะครับระหว่างพ่อค้าแม่ขายครับได้หลายช่องทางเลยครับ ถ้ามาที่ตลาดด้วยตัวเองก็มาที่สำนักงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับถึง 6 โมงเย็น นะครับสำนักงานตลาดจะอยู่ชั้น 2 ของตลาด สุประชามาร์เก็ตฉลองกรุง แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะมาก็สามารถยื่นความจำนงมาที่ ช่องทางทางออนไลน์ได้ เรามีเพจ Facebook ของสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงนะครับสามารถสอบถาม inbox มาถามได้นะครับเราจะมีทีมงานติดต่อกลับไป ไม่มีการเส้นสายไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับใครมาก่อนได้ก่อน สุดท้ายนะครับก็อยากเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้าใครที่มองหาโอกาสในการค้าขายตลาดสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงก็ยินดีนะครับแล้วก็เชิญชวนให้มาค้าขายกันในตลาดสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับหรือผู้ที่อยู่อาศัยแถวฉลองกรุงหรือไกลกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าสนใจจะมาเยี่ยมชมมาจับจ่ายใช้สอยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากคนในโครงการเองจากครัวเรือนเปราะบางเองหรือแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่นอกโครงการแต่อยู่ในเขตฉลองกรุงก็ยินดีนะครับมาได้ทุกวันนะครับตลาดเปิดตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มไม่มีวันหยุดนะครับเพื่อให้ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของชุมชนฉลองกรุงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจประเทศมันเดินหน้าต่อไปได้ครับ